เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศสุดฟินให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บรรยากาศดีทำเลดีพื้นที่ก็กว้างขวางครับ บ้านพร้อมอยู่สไตล์รีสอร์ทครับอยู่บ้านเหมือนรีสอร์ท เหมือนได้ไปเที่ยวครับอยู่บ้านเหมือนได้ไปเที่ยวสุดฟินเลยทีเดียวนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับร่มรื่นครับเจ้าของตกแต่งไว้อย่างดีร่มรื่นเงียบสงบน่าอยู่เลยทีเดียว ไม่ต่างกับรีสอร์ทเลยครับต้นไม้ใหญ่เยอะ แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกนะครับไว้ทำประโยชน์ได้อีก พื้นที่รวมทั้งหมด 250 ตารางวาครับมีบ้านหลังใหญ่อย่างนี้1หลัง บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติติดลำธารด้วยนะครับติดลำธารด้วย ตัวบ้านมี2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว เล่นระดับสวยงามครับมีครัวไทยครัวนอกให้ด้วยนะครับ มีโรงจอดรถได้2คันหรือมีมากกว่านี้ก็จอดได้ห้องเก็บของที่ใต้ถุนบ้านด้วยติดทางสาธารณประโยชน์ ภายในสวยๆครับ บรรยากาศสุดฟินนะครับ อารมณ์เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยนะครับแต่แปลงนี้อยู่จังหวัดระยองครับจังหวัดระยองอยู่ตาขันจังหวัดระยองนี่เองแต่ได้ฟิลเหมือนอยู่เชียงใหม่ครับบ้านสวนรีสอร์ทสไตล์เชียงใหม่ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องครัวครับคนในคนนอกครับกว้างเลยทีเดียวนะครับ สวยงามแปลงนี้ด้านข้างติดลำธารนะครับลำธารน้ำใสไหลเย็นครับแต่ในรูปเจ้าของไม่ได้ถ่ายมานะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มนัดดูที่ดูบ้านติดต่อกันโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ